สวัสดีครับผมศุภชัยเล็ก เหน่งซับใหญ่ครับ
ไฟต์เดียวซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้เก็บตัวมาประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายแสงมรกตครับ
ก็อยู่ที่เองใกล้ๆเรานี่เองนะมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้าง
ใช่ มีเอ่อเพชรพญาไทยบินดินแล้วก็วรจักรเล็กครับ
อ่าก็ฝึกพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอธงน้อยเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรที่ดูมา
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอธงน้อย วางเควางแผนให้ดี
ใช่ ก็ดักเตะดักแทงครับ
ตามสไตล์
ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยที่เอ่อ รายการเอ่อลุมพินีครับ
ที่ลุมพินีวันเหรอ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อห้ายกเหมือนกันเป็นไงบ้างวันนั้น
ใช่ครับ แพ้พี่สมรักน้อยครับ
อ๋อเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่วันนี้ต่อยร้อยสามสองเนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ครับผม ช่าง
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์นึงครับ
ก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไปดีกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
พร้อมครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมาสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยกว่าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชัยภูมิครับวันนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
อ่ะ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ